1 กันยาช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 533 สวัสดีและยินดีต้อนรับ FC บรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์-เหรียญโบราณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเหรียญที่ ป.ปลานั้นนำ มาลงเข้าสู่ EP ป.ปลามาขายเหรียญใน EP ล่าสุดคือ EP นี้ FC 5 EP ที่ 533 ขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมาขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของ ป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆนะหลังจากนั้นก็ขอบคุณนักสะสมที่ส่งเหรียญมาให้ช่องของ ป.ปลาด้วย แล้วก็ขอบคุณอันดับ 3 ก็ FC ฮะผู้ที่เข้ามาศึกษาหาความรู้มาดูเพื่อความบันเทิง ป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆเดี๋ยวปาเริ่มแบ่งปันงานกันเลยเนาะไปเรื่อยๆ FC ฮะแบ่งปันงานวันนี้งานไม่ค่อยเยอะนะงานไม่ค่อยเยอะแต่ให้ติดตามให้จบ FC ฮะเพราะว่าก็น่าจะมีเหรียญที่ท่านต้องการกันบ้างเนาะ เหรียญตามกระแสผลิตมากแต่เหรียญตามกระแสที่กำลังมีราคาหรือเหรียญที่ผลิตปานกลางผลิตน้อยเหรียญที่ระลึกที่รับความนิยมอะไรประมาณนั้นบางทีก็มีเหรียญโบราณมาปะปายกันบ้าง เนาะ ด้านบนสุด FC ฮะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2544 ใครอยากได้ฮะเหรียญละ10รู้สึกจะ15 บาทนะ ปี 44เนี่ยหลังจากนั้นก็ขยับมาดูตรงนี้ทั้งแถวเลยต่อมานะเป็นแถวเดียวกันแต่เว้นวรรคFC ฮะตรงนี้เหรียญละ16 บาทก็คือปี 43 นะถ้าอย่าง 44แล้วเหรียญละ15อยู่ ไม่แพงพอมาปี 43เหรียญละ40เหรียญละ16 FC ก็ไม่แพงอีกนั่นแหละเป็นขาลงใครอยากได้รีบจับนะฮะเวลามีก็มีเดี๋ยวเวลา ป.ปลาไม่มี ก็น่าจะเว้นวรรคนานๆได้นิดหนึ่งอะประมาณนั้นเพราะเหรียญจะไม่เข้ามาทุกวัน FC ฮะนะจบแล้วแถวบน แล้วเรามาดูปี 53 FC ฮะอ้าวใครอยากได้เหรียญละ30 บาท สวยผิวเดิม โอเคเนาะ หลังจากนั้นขยับมาดูรู้สึกว่าจะเป็นปี 34 ใช่ไหม 34 มีแค่3เหรียญ FC ฮะเหรียญละ35 บาท แล้วก็เป็นปี 42 เหรียญละ15เหรียญละ35 บาทเช่นเดียวกัน FC ป.ปลารู้สึกเบอร์ ป.ปลานอนน้อยนะโอเคเข้าใจเนาะ42 FC ปี 42 ก็เหรียญ35 นะหลังจากนั้นก็พ่วงท้ายแถว FC ฮะเอาใครอยากได้นะเหรียญละ18 บาทเนี่ยวันละย่อยๆ10 บาทที่ระลึกนะ เหรียญละ18 บาทก็ สภาพก็ประมาณนี้แหละ FC หลังจากนั้นก็จะมีออมสินอยู่เหรียญหนึ่ง10 บาทที่ลึกเนี่ยออมสินอยู่เหรียญหนึ่งเอาใครอยากได้ฮะ เหรียญละ50 บาทโอเคเนาะมาถอยหลังดูแถวต่อมา FC ฮะตรงนี้จะเป็นแถวต่อมานี่จะเป็น5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ.
2530 FC ผ่านการใช้งานแต่ค่อนข้างสมบูรณ์นะเหรียญละ13 บาท อันนี้ผ่านการใช้งานนะเกรดดูเอา FC ฮะเนี่ยจะบอกว่าเกรดสีก็ไม่น่าเกลียดหรอกดูสภาพผิวเหรียญนะเนาะ ขอบเขายังสวยดีเอาใครอยากได้มีแค่3เหรียญสภาพเนี่ยเหรียญละ13 บาทหลังจากนั้นเราขยับมาดู2เหรียญ FC สภาพจะอยู่ที่ประมาณ30 บาทเริ่มจะเป็นผ่านการใช้งานน้อยละนะโอเคไหมฮะเหรียญละ30 บาทแต่พอมาในเมาส์สี่เหลี่ยม FC ตลับสี่เหลี่ยมเนี่ยปอปาอยากจะเห็นของจริงนะปอปาช่วยดูแล้วแหละก็เป็นเหรียญที่สวยขึ้นมาเลยนะ5 บาทเรือหงปี30เนี่ยดูเหมือนคล้ายๆว่าจะผ่านการใช้งานน้อยจัดปอปาจะดูสภาพเราจะไม่บอกว่าไม่ผ่านนะถ้าผ่านก็ผ่านน้อยจัดๆอยู่ในโหมดเก่าเก็บ แต่โหมดเก่าเก็บไม่ใช่มีคราบเลย FC เพียงแต่ว่าเขาเก็บไม่ดีอันนี้ไม่มีคราบนะฮะนะคันจะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานวิ่งๆเลยก็ไม่ได้ FC ฮะนะ อ่ะดูสภาพเอา FC สวยเลยแหละปาปาบอกนะสวย อ่ะก็ประมาณ FC ลองดูก่อนเนาะใครคิดว่าราคาที่ปาปาตั้งไว้กับสภาพเหรียญไปด้วยกันได้ FC ฮะเหรียญละ50 บาทเท่านั้นเอง เขามีความเงาอยู่ในตัวอยู่เลย FC ฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่อยากจะบอกว่าโอ้โหแทบจะไม่ผ่านการใช้งานและยังอยู่ในโหมดเก่าเก็บแต่ว่าปาปาว่าบอกว่าผ่านการใช้งานน้อยซะแล้วก็อยู่ในโหมดเก่าเก็บอะไรประมาณนี้เนาะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานประมาณเนี้ยปาปาช่วยดูแล้วแหละเหรียญละ50 บาทในเมาส์สี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็เหรียญละ30 บาทตรงนี้ก็เหรียญละ13 บาทFC ฮะดูไว้นะฮะเหรียญ ปีเดียวกันทำไมปาปาตั้ง 3-4 สภาพระดับนี้ฉะนั้นใครที่จะขายเหรียญเนี่ยนะ ก็ต้องดูด้วยนะฮะต้องดูด้วยว่าเหรียญของท่านอยู่ในสภาพไหนแล้วก็พร้อมให้จะให้ทางเราประเมินราคาตามสภาพเนาะโอเคนะฮะ หลังจากนั้นขยับถอยลงมาเลยนี่คือ1 บาทเรือหง FC ไม่ผ่านการใช้งานปี20เหรียญละ12 บาทแล้วก็หลังวัดเหรียญละ12 บาทเช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งาน นะหลังจากนั้นมาดูสภาพแชร์ไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะเหรียญ นี้รู้สึกว่าจะประมาณ55 บาทแล้วล่ะปาว่านะ ผิวสวยจัดเลยอะ FC 1 บาทหลังตาแผ่นดินปี05โอเคนะฮะ12 12 55 FC ฮะหลังจากนั้นขยับมาดูคุดไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมๆ FC ฮะนะไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมๆเสียดายเขาติดตรงนี้หนึ่งนี่เห็นไหมเนี่ยนะ อ่ะถ้าเขาไม่มีติดจุดดำตรงนี้เหรียญนี้จะโอ้โหจะแพงนะฮะเหรียญนี้จะแพง อ่ะวันนี้ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สังเกตดูผิว FC ฮะยังติดนิกเกิลน้ำผิวทองแดงอยู่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็มีส่วนผสมนิกเกิลแล้วก็ทองแดงส่วนใหญ่จะประมาณนี้แหละนะเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละ150 บาทดูเส้นผมพระเกศาดูขาแว่น FC ขอใช้ภาษาบ้านๆนะฮะดูทุกส่วนชัดเจนเลย อ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ผ่านการใช้งาน FC ผิวยังผิวเดิมอยู่ผิวแดงทองเลยแหละเสียดายตรงนี้มี FC นะถ้างั้นเหรียญนี้ก็จะต้องโดนประมาณหยิบประมาณนู้นแหละประมาณ200อ่ะปอปาไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวปอปาไปเช็คราคาให้ว่าคุดสุดๆเนี่ยตำนานเขาขายกันที่เท่าไหร่กันแน่ปอปาว่าปอปาขายออก150 180นี่ยังถือว่าต่ำอยู่นะ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย โอเคไหมฮะอ้าวเหรียญนี้150บาทนะถ้าไม่ติดตรงเนี้ยราคาก็จะสูงกว่า150บาท ให้ดูสภาพผิวนะผิวเดิมเลยนะคมชัดทั้งหมดเลยอ่ะ150บาทถ้าไม่มีจุดตรงนี้ จะเกิน150บาทเยอะเลยโอเคนะฮะเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500 FC ฮะ <coughs> สภาพแชมป์เลยนะถือว่าแชมป์ในระดับเนี้ยอ่ะ180บาทรู้สึกจะแชมป์กว่าเมื่อวาน แชมป์กว่าคือเมื่อวานใช่เมื่อวานไม่ที่เหรียญมีแผลตำหนิใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้เขาก็ถือว่าใช้ได้เลย FC ฮะนะ ใช้ได้เลยลองดูก่อน เต็มร้อยไหมก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ FC นะ อ่ะประมาณนี้แหละเนาะสภาพผิวเหรียญก็ประมาณ108ถ้าแชมป์สุดๆราคาก็น่าจะสูงกว่านี้ไหมปาไม่มั่นใจอ่ะอยู่กันตรงนี้ก่อนแล้วกันอยู่ที่108เนาะไงเดี๋ยวค่อยว่ากันไปคุยกับแอดมินเอา <coughs> หลังจากนั้นอ่ะ แรกนาขวัญ FC ให้ได้ดูด้านหลังไหมล่ะอ่ะไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญนี้ประมาณ40บาท ผิวเดิมฮะแรกนาขวัญ เป็นเหรียญที่รับความนิยมเหรียญตามกระแสประมาณนี้แหละ FC นะเหรียญละ40บาทหลังจากนั้นก็มาดูการแข่งขันกีฬาครั้งที่8อะไรประมาณนี้ FC ฮะเอาด้านหน้าพระองค์คู่ใช่ไหมเหรียญนี้30บาท แล้วขยับมาดูโปรยข้าวโปรยข้าวเมื่อวานกับวันนี้ก็รู้สึกวันนี้จะถอยกว่านิดนึงอะนะสภาพใครอยากได้ฮะ แต่ก็ใกล้ๆกันนะแต่ถอยกว่านิดนึงนี่ยังไง FC อ่ะเมื่อวานนี้รู้สึกจะ100ใช่ไหมวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ90บาทผลิตน้อยนะ FC โปรยข้าวเนี่ย ผลิตน้อยกว่า3รอบผลิตน้อยกว่าเสด็จด้วย รู้สึกจะประมาณ2ล้านเหรียญกลมๆนะเนี่ย2ล้านเหรียญ แต่ว่าความนิยมเขาแตกต่างกันแต่ก็ FC เผื่อว่าหน้าเขาจะนิยมแรงเอาง่ายเฮ้ยเราขายซื้อกันตามสภาพเนี่ยสวย FC อ่ะจากเมื่อวานนี้ปอปาไม่มั่นใจว่าสภาพเมื่อวานนี้กับวันนี้วันนี้ทำไมออกทองทอง ดูแล้วสวย FC ฮะ น่าจะใกล้เคียงกันแต่ไม่เป็นไรเอาวันนี้ปอปาขอแค่90บาทจากเมื่อวาน100ใช่ไหมสภาพใกล้เคียงกันเลยโปรยข้าวหลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะแต่ต้องบอกว่า3รอบสภาพ drop กว่าเมื่อวานนะฮะ สภาพ drop กว่าเมื่อวานนิดนึงเอาใครอยากได้เมื่อวานเท่าไหร่104ใช่ไหม วันนี้ปอปาให้102 120นั่นแหละนะอ่ะตามสภาพ FC ฮะปอปาดูแล้ว drop กว่าเมื่อวานนะฮะจาก104เมื่อวานสวยกว่านี้ก็วันนี้ขอ120บาท120บาทหลังจากนั้นมาดู WFFHO FC ฮะ สภาพนี้ไม่แย่เลยใช้ได้เลยแหละนะ เอาใครอยากได้ครับเมื่อวานนี้เท่าไหร่ เอาปะปาขายเท่ากันนะสำหรับวันนี้นะ2เหรียญเนี่ย หรือยังไงเอ่ย FC ปะปากลัวราคานี่จะทำได้เหมือนมันจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นะกลัว FC เขาจะจำราคา เวลาปะปาหย่อน FC อย่าจำหมดนะ <laughs> เพราะปอปากังวล FC อ่ะใครอยากได้เหรียญนี้ก็วันนี้ให้ไปก่อน120 บาทเหมือนกันนะเอาเถอะเสด็จก็ให้ไปเถอะ120เอาหมดเลยเสด็จนี่ผิวเดิมเลยนะ เดิมเลยนะฮะเนี่ย อ่ะ เสด็จผิวเดิมเหมือนกันเอาขอ120ที่จริงต้อง100 105 104นนปปาว่านะแต่วันนี้ให้ไปเท่ากันไปเถอะอ่ะ ครับเหมือนกันเนี่ย WHO ก็เหมือนกันให้ไป120นะแล้วก็ <coughs> พระชนมายุ3รอบก็ให้ไป120เช่นเดียวกันนะก็มีแค่โปรยข้าวเท่านั้นใช่ไหมที่90 บาทโอเคฮะให้ไป120ทั้งหมดเลยนะที่จริงราคาเหรียญจะสูงกว่านี้ แต่ว่า FC คำว่าซื้อขายมีเหรียญเข้ามาประจำแล้วนะเนาะเราขายมานานกันแล้วเนี่ยปีที่3แล้วใช่ไหม ทีไปตั้งอะไรเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ปาก็รู้สึกว่าตัวเองก็เกรงไปเหนื่อยไปอะไรประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าโอกาสโชคดีของ FC ไปที่ปามาหย่อนๆนะ อ่ะหย่อนกันบ้างอะไรบ้างตามสภาพผิวเหรียญบ้างไปค้าเข้ากันไป FC มาหลังจากนั้นขยับมาดู5 บาทกันบ้าง FC ฮะนี่คือเหรียญ5 บาทที่ระลึก อ่ะใครอยากได้ฮะเดี๋ยวจบจาก5 บาทก็จะเป็นเอเปกต่อ50 บาทต่อโอ้โหยิงยาวเลย FC ฮะเอาอันนี้ของ พระเจ้าหลานเธอใช่ไหมอ่ะองค์พาเอาใครอยากได้พี่ให้ดูตอนท่านทรงพเยาเนาะ เดือนแหละขึ้นพระอู่อะไรประมาณเนี้ยใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ เท่าไหร่นะวันนี้80 บาทฮะวันนี้ขอ80 บาทนะมีแค่เหรียญเดียวนะ80 บาทถ้าปกติธรรมดาก็จะ90แล้วก็100นึงไปเลยวันนี้ขอ80 บาทอ่ะอันนี้ FC ฮะ เมื่อวานเท่าไหร่100หนึ่งเท่าไหร่100 กว่าเหรอ เอาวันนี้ขอ90 บาทไม่ต้องอะไรมาก นะฮะวันนี้สภาพผิวคล้ายๆกันกับเมื่อวานนั่นแหละว่าเดี๋ยวเหรียญจะเข้ามาใหม่ไงไม่ปาไม่มั่นใจว่าของเดิมแล้วหมดยังจะเข้ามาอีกละนะ FC ราคาที่ปาหย่อนลงไปก็ไม่ต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วโอเคไหมเอาวันนี้ขอองค์พาอีกรอบองค์พา80 FC 5 บาทเขาควาย90สวยไม่ต้องกลัวราคาสภาพเท่ากับเมื่อวานนั่นแหละนะฮะเอามาสมเด็จย่าก็สวยเท่าเมื่อวานนั่นแหละ รู้สึกเมื่อวาน120ใช่ไหมเอาวันนี้ขอ110เหรียญนี้500ใช่ไหมเอาไปเลยปอปาให้ไป400ให้ไป408เฉพาะวันนี้ แต่เหรียญนี้ปอปาบอกแล้วไม่ใช่เทพนะฮะ5 บาทลูกเสือโลกเนี่ยนะวันนี้ปอปาง่วงนอน FC ปอปาไม่บรรยายเลยยาวไกลนะปอปาขออนุญาตจริงๆนะฮะตื่นตี 2มา 4-5 วันรวดละ <laughs> โอเคนะฮะเมื่อวานนี้500วันนี้ขอแค่408เฉพาะวันนี้ ไม่ได้เข้ามาบ่อยถ้าเข้ามาบ่อยก็เห็นวางกันบ่อยแล้วล่ะนะไม่ได้มาบ่อยหรอกบางทีเห็นปาขายเหรียญเดียวเนี่ยจะคิดว่า มัน FC อะไรที่หาที่นักสะสมเขาเก็บไปเยอะๆแล้วนะก็ไม่มีมาบ่อยหรอกนะอย่าง5 บาทลูกเสือโลกเนี่ยอ่ะวันนี้จาก500เหลือ480ปาให้ไปเลยนะแต่ว่าตรงนี้ให้ไม่ได้210 บาทเต็มปรี ที่จริง220นั่นแหละ RFC 50 บาท2สีที่ลึกเอเปก สภาพสวยจัดเลยอ่ะสวยกว่าเมื่อวานเยอะด้วย สีผิวในใกล้เคียงกันแต่อันนี้เขาไม่ใช่โหมดเก่าเก็บฮะเขาเป็นโหมดสดใส เมื่อวานอยู่ในโหมดเก่าเก็บปาแจ้งแล้วจะมีเก่าเก็บร่วมหน่อยๆตามสภาพเมื่อวานรู้สึกจะ108ใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ดูเอาสดใสเลยแดงก่ำเลย FC ภาษาบ้านนอกกับปลาแดงก่ำฮะนอกคงไม่แดงจั๊วใช่ไหม ถ้าจั๊วต้องเป็นขาวใช่ไหมขาวจั๊วแต่นี้แดงก่ำ <laughs> FC ฮะเหรียญละ210 บาท ไม่ต้องกังวลฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าสักเหรียญอ่ะ เนี่ยสภาพเขาไม่ต้องกลัว อ่ะ FC ฮะ210 บาทต่อเหรียญเนาะเอเปกจบละหลังจากนั้นขยับมาดูอ่ะ50 บาทที่ลึก ชุดนี้ที่จริงประปาคำนวณแล้วเนี่ย110อ่ะ120ถ้าจริงๆนะสภาพสวยนะเมื่อก่อนอ่ะ120 110 220 205ชุดนี้น่าจะตกประมาณ700 บาทเนี่ย700 บาท แต่ถ้าขายเอาครบเลยเนี่ย อ่ะประปาลดให้ จาก700 บาท FC ครับประปาขอเล็กน้อยเท่าเองนะก็ลดให้เหลือแค่700 บาทใช่ไหม ขอสัก600เท่าไหร่ดี680นะ FC เหรียญเขาสวยอยู่อะนะ680เพราะปาก็ไม่ค่อยได้เลยอยู่แล้ว FC ได้น้อยมากไม่ต้องกังวลนะว่าจะปาจะได้น้อยมากนะอ่ะ ใครอยากได้ครับชุดนี้ราคาเต็มเนี่ยสี่วาระได้700 บาท ปาขอ600ขอ670ก็พออ่ะเอาไปเลยนะ670นะฮะถ้าใครจับเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ราคาเต็มนะฮะ120 110 204 205ราคาจะเต็ม700เลยนะราคาเหรียญเดียวใครหยิบเหรียญเดียวก็ราคาที่ปาบอกไปแต่ถ้าใครเอาครบชุดนี้ก็จาก700เต็มก็ประมาณเหลืออยู่แค่600เมื่อกี้บอกเท่าไหร่670ใช่ไหมอ่ะเอา670ก็ได้ลดไป30 บาทก็ประมาณนี้แหละ FC นะโอเคเนาะอ่ะหรือใครชอบเหรียญใดเหรียญหนึ่งไม่เอาเต็มชุดก็ได้จับไปนะฮะวาระใดวาระหนึ่งมาหลังจากนั้นมาดู100 บาทกันบ้าง FC ฮะ3เหรียญ3วาระนี้ ไปเลยราคาเท่ากันไปหมดนะฮะนะความง่วงนอนเป็นจุดกำเนิด <laughs> FC ฮะเหรียญ100 บาทที่ระลึกเนาะอ่ะ3วาระนี้เหรียญละ200 บาททั้งหมดเลยชอบวาระไหนก็คุยกับแอดมินเอาเนาะอ่ะหลังจากนั้น <coughs> มาถึงเจ้าฟ้านักวิจัยมาที่10 บาทที่กันบ้าง FC ฮะเจ้าฟ้านักวิจัย160 บาท ขยับมาฮะ72 ปีการสหกรณ์แห่งชาติ รู้สึกว่าจะประมาณเท่าไหร่นะ200ปาจำไม่ได้ว่า220หรือเปล่า เนี่ยเจ้า72 ปีการสหกรณ์เนี่ยเหรียญนี้ไปคุยกับแอดมินเอานะ25 FC ครับประมาณ25นะฮะ การสหกรณ์ที่25หลังจากนั้นขยับมาดูของสมเด็จย่า29 29เหรียญละ29มีอยู่2เหรียญ FC นะรีบจับนะฮะ2เหรียญสุดท้ายแล้วนะสมเด็จย่า FC 10 บาทที่ลึก29มาถึงงานกล้วยไม้อาเซียน FC ฮะ320วันนี้ปาปานำเหรียญตัวเหรียญนำเหรียญที่เก็บไว้มาให้หมดเลยเมื่อวานไม่พอกันนึกออกไหมฮะไม่พอกัน <coughs> วันนี้ตัดสินใจนำเหรียญตัวอย่างที่เก็บไว้ทำตัวอย่าง FC ฮะเมื่อเหรียญไม่พอใช่ไหม นี่แหละเป็นเหตุให้ปาปาไม่ค่อยมีเหรียญเก็บสะสมกับเขาตัวอย่างนึกออกไหมฮะบางเหรียญนะเพราะว่าเวลาเหรียญไม่พอมีนักสะสมเขาต้องการอยู่อะไรประมาณนี้บังเอิญปาปาก็ต้องเอามีเก็บไว้เหรียญ2เหรียญก็ต้องมาแบ่งปันให้นี่อย่างนี้ FC ฮะนะนี่มาแบ่งปันให้เรื่อยเมื่อวานนี้หมดไปล็อตหนึ่งใช่ไหมอ่ะบางทีนักสะสมก็ตามมาด้วยอะไรด้วยแล้วก็ตัวเองเก็บไปด้วยเอาไว้ทำตัวอย่างอ้าวพอเหรียญไม่พอก็ต้องมาลง EP อีกโอเคเนาะอ่ะเข้าใจนะเนาะทางด้าน10 บาทที่ลึกใช่ไหมอ่ะฮะแล้วก็100 บาทที่ลึกนะฮะปิดท้ายรายการกันบ้าง FC วันนี้ของไม่เยอะอ่ะอันนี้เหรียญละ50 บาท <coughs> อย่าเพิ่งบอกว่าแพงนะ FC ฮะ นี่คือเหรียญ10 สตางค์ปี2493เอาใครอยากได้ฮะปาปาก็เอาติดๆมาเผื่อใครชอบสายโบราณเนาะเหรียญละ50 บาท อ่ะเป็นเนื้อดีบุกเขายังมองเห็นชัดเจนอยู่นะฮะนะเขายังเห็นความคมชัดอยู่ผ่านการใช้งานประมาณนี้แหละนะแต่ลวดลายยังสวยงามอยู่ตั้งแต่ปี2493อ้าววางข้างนอก FC เหรียญละ50 บาทหลังจากนั้นก็มาดูเหรียญละ100 บาทมีอยู่เหรียญหนึ่ง นะปี2493รัชกาลที่9 100 บาทในเมาส์แล้วของรัชกาลที่8 FC ฮะ ก็เป็นดีบุกเหมือนกันเหรียญนี้ก็101เช่นเดียวกันนะแต่พอมา5 สตางค์พระเศียรเล็กพระเศียรโตเนี่ย250ฮะ นะฮะไม่มีให้อีกแล้วนานๆจะได้เข้ามาโอเคไหมฮะอ่ะ250 บาท คือปาปายังแบ่งปันยังไม่มีใครรับก็ไม่เป็นไรปาปาจะเก็บไว้ก่อนเผื่อใครเล็งเห็นคุณค่าของคำว่าพระเศียรโตหายากจริงๆ FC ฮะก็ อาจจะมีบ้างก็มาจับเอาไปแล้วกันนะฮะปาปายัง จะต้องตึงราคาเหรียญนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่านับวันก็จะหายากกันเรื่อยๆไง FC 5 สตางค์พระเศียรโตรัชกาลที่8เหรียญละ250 บาท โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ FC หลังจากนั้นมาดูฮะ ของราช25 ปี ก็ ดูสภาพเอา FC ฮะแต่ร่องรอยนี่แทบจะไม่เห็นนะจะผ่านมือนักสะสมบ้างแต่ว่าโชคดีว่าเหรียญนี้เขายังสวยอยู่ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้220 บาทถ้าสวยกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้นะ โอเคเนาะ อ่ะ220 บาทหลังจากนั้นก็ขยับมาดูเป็นที่ระลึกกันบ้างเป็น20 บาทที่ระลึกนิกเกิลแหละ FC แต่เขามีความพิเศษตรงขัดเงา นะโอเคนะฮะใครอยากได้เหรียญนี้ เหรียญนี้แจ้งไว้ก่อนนะฮะ เขามีคราบละนะถ้าไม่มีคราบเหรียญนี้จะอยู่ที่ ราคาขายเนี่ย FC ฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ650นะก็ เป็น เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมองเห็นคราบกันแล้ว FC ปะปาบอกตรงนะเราแจ้งแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่แจ้งนะเป็นเหรียญ20 บาทเทคนิคขัดเงา เฉลิมพระชนมพรรษาครบ75พรรษา FC ฮะด้านหลังเป็นรูปแบบนี้ดูนะฮะเขามีร่องรอยนะฮะ FC มีร่องรอยเนาะมาดูด้านหน้ากัน75พรรษา FC ฮะประมาณเนี้ยใครอยากได้ FC เหรียญนี้จาก650เหลือ550นะ ถ้าไม่มีคราบเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่มาตรฐานช่องของปะปาใช่ไหมฮะก็จะอยู่ที่650วันนี้อ่ะเหลือ550เพราะมีคราบแต่พอมา80พรรษา FC ฮะเหรียญนี้ไม่มีคราบสวยงามจัดๆเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ฮะถือว่าระดับดีเลยเหรียญนี้650บาทนะเขาสมบูรณ์อยู่นะฮะ650บาท ปกติจะขายราคาเดียวกันไง2เหรียญเนี่ย650บาททั้งคู่แต่บังเอิญเหรียญแรก FC ฮะนะ75พรรษาเนี่ยเขามีคราบตรงนี้เนาะเราเห็นชัดเจนละจาก650เหลือ550ลดไป100ลองดูก่อน FC นะอ่ะพอมาเหรียญนี้ก็600ปิดท้ายรายการ FC ฮะ100ปี คล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จย่า FC ฮะเหรียญนี้ก็เท่าไหร่นะ850เนาะอ่ะใครอยากได้ ตอนนี้ปาปากำลัง เริ่มมาตรวจสอบข้อมูลแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะมีการซื้อขายกันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะ FC ฮะโอเคเนาะใครอยากได้100ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ21 ตุลาคม อ่ะใครอยากได้ FC 850 บาทปิดท้ายรายการเนาะก็ประมาณนี้แหละ FC นะสวยงามดีอ่ะวางไว้ ทั้งหมดทั้งมวล FC ฮะเป็นเหรียญที่ช่องของปาปานั้นนำลงมาแบ่งปันใน EP นี้เป็น EP ล่าสุดเนาะก็ฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยใครที่ชอบเหรียญไหน FC ก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับแอดมินได้เลยนะฮะนะโทรเข้ามาคุยกับแอดมินแล้วฝากบอกนักสะสมนิดนึงว่าถ้าหากเป็นไปได้ FC ฮะนะคือนักสะสมเดิมนี้ไม่เป็นไรอย่างนักสะสมใหม่ยังไม่รู้กฎนะฮะก็คือหมายความว่าถ้าท่านเข้า มาซื้อเหรียญใน EP นี้ FC ฮะจองกันเสร็จแล้วเนี่ยจองนะฮะเดี๋ยวปาปาจะแอดมินถามเลยว่า จ่ายวันนี้เลยไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะนะบางคนจองเหรียญไปเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าบอกว่าผัด FC อย่าโกรธปาปานะฮะสำหรับนักสะสมใหม่นะฮะนะก็คือบางคนจองเหรียญไปเสร็จแล้วบอกว่าอีก3วัน7วันค่อยจะจ่ายได้ไหมอย่างเงี้ย ก็โอ้โหแอดมินเขาเตรียมเหรียญไว้ให้จัดไว้แล้วพอผลสุดท้าย FC ไปบอกว่า7วัน3วัน คือ FC จ๋าถ้าเป็นไปได้นะฮะปาปาใช้ต้นทุนหมุนเวียนระยะรวดเร็วเลย ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นักสะสมใหม่นะปาปาอยากจะให้รู้กฎว่านะ ก็คือให้จ่าย EP ต่อ EP เลยได้ FC ก็คือจองวันนี้แล้วจ่ายวันนี้เลยนะฮะ เป็นไปถ้าเป็นไปได้นะหรือถ้ามีเหตุผลอันใดก็ไปคุยกับแอดมินเอาเผื่อแอดมินเขาจะช่วยอะลุ่มอล่วยไปก่อนนะฮะ คือ ป.ปลาบางที EP เนี่ยนักสะสมเขาจองหมดครึ่งหนึ่งเลยท่านเดียวเหรียญเด็ดๆจองไปหมดเลยใช่ไหมฮะ คราวนี้ท่านที่2เนี่ยแอดมินเขาก็ไม่ได้คุยแล้วเพราะท่านแรกจองไว้หมดก็คุยนานพอคุยเสร็จแล้วบอกว่ายังไม่จ่ายนะอะไรประมาณเนี้ยรออีก3วัน7วันประมาณเนี้ยคราวนี้เหรียญหมดหน้าตักไปแล้ว FC เดินไปครึ่งทางแล้วใช่ไหมฮะ คือถ้าเป็นเหรียญเด็ดๆด้วยยิ่งประสบปัญหาในช่องเลยเพราะว่าเราก็ส่วนที่เหลือใช่ไหม ส่วนที่เหลืออะไรประมาณนี้ก็คือเหรียญจองไป3วัน7วันอะไรเงี้ยเหรียญเด็ดก็หมดไปด้วยอะไรไปด้วยก็คือจะพูดยังไงดี FC ป.ปลาอยากจะให้ช่วยแบบ ช่วยอะลุ่มอล่วยให้ช่วยแบบป.ปลา ได้มีต้นทุนเขาเรียกไปต่อนะ FC นะฮะเนาะ เดี๋ยวป.ปลาจะให้แอดมินถามทุกครั้งเลยนะฮะว่า จองเหรียญเสร็จปั๊บเนี่ย โอนวันนี้เลยได้ไหมอะไรได้ไหม FC ครับที่จริงป.ปลาไม่เคยจะได้พูดนานๆแล้วใช่ไหมแต่ป.ปลาต้องการต้นทุนอะไรประมาณนี้นะเพื่อมาซื้อเหรียญหมุนเวียนเหรียญเนาะก็ช่วงนี้ก็คือเหรียญเราไม่มากมายก่ายกองมากที่จะให้ท่านนั้นจองไปในแบบ ทั้งหมดถ้าครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะ3วัน7วันบางทีเราต้องซื้อเหรียญทุกวัน อันนี้พูดเบามากเลยอายเขา FC ฮะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ช่วยทางป.ปลาด้วยเนาะ ก็คือที่จริงการจองงาน FC ยิ่งเป็นเหรียญเด็ดนะฮะจะต้องโอนภายในเดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำอันนี้ป.ปลาพูดตรงๆนะฮะ นะเพราะป.ปลาไม่มีเหรียญเด็ดมากอย่างช่องใหญ่ๆโตๆเขาเนาะบางทีเหรียญเข้ามาใหม่เลยใหม่เนี้ยเราจะได้ไม่ต้องควักทุน FC นะฮะการซื้อของก็ต้องหมุนเวียนให้ชัดเจนใช่ไหม บางทีเหรียญเด็ดนี่บอกตรงเลยฮะเคยเห็นไหมถ้าเห็นแบบร้านที่เขาปล่อยเช่าพระอะไรเงี้ยนะ โอนภายใน3นาทีนะโอนภายใน3นาทีนะโอนภายใน10นาทีนะโอ้เขาเช็คถี่ยิบเลยแต่ร้านเหรียญเราเนี่ยยังโชคดีนะฮะว่าให้จองหลายๆชั่วโมงได้ นะฉะนั้นใครที่จองเหรียญเด็ดๆไปก็ลองคุยกับแอดมินดูไม่โกรธกัน FC นะปกติป.ปลาก็ไม่ค่อยได้มาพูดใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าป.ปลาลองเล็งดูงานแล้วเนี่ยก็คล้ายๆว่า บางทีมาเจ้าเดียวอาจจะเก็บไปถึง ตัวเด็ดๆไปหมดเลย เก็บเด็ดๆหมดเลยแล้วเนี่ย พอเช็คเสร็จปุ๊บโอกาสท่านที่2ที่3มาคอยจองก็ไม่ได้เลยแอดมินต้องคุยกับท่านแรกแล้วบอกว่าผัดไป7วันเนี่ย15วันอย่างเงี้ย <laughs> ยกตัวอย่างนะฮะ FC นะก็ช่วยป.ปลาหน่อยเนาะซื้อเท่าที่เราซื้อได้ก่อน FC ฮะนะแล้วยังไงก็ไปคุยกับแอดมินนะฮะบางทีจองเหรียญเด็ดไปหมดเนี่ยป.ปลาก็บางทีป.ปลาเหลือแต่เหรียญสลึง50สตางค์ใช่ไหมอะไรประมาณนั้นตัวนี้ป.ปลาขอพูดผ่านทางคลิปวิดีโอออกไปนิดนึงเนาะเอาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ FC นะ อ่ะสวัสดีครับ